ครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาพบกันในวันพฤหัสที่ สิบสาม นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยพิเศษนะครับ เมื่อวานฮานอยพิเศษเจาะไม่มานะครับ เนาะลองพิจารณาดูแล้วกันครับชอบตามไม่ชอบผ่านครับเล่นหุ้นที่เดินนะครับอันไหนไม่เดินก็ เบาๆหรือไม่ต้องเล่นก็ได้ไม่ต้องตามก็ได้นะครับโอเคครับฮานอยพิเศษประจำวันที่ สิบสาม ฮานอยพิเศษเมื่อวานออก เมื่อวานออกเจ็ดหก เจ็ดหกสองเก้าสี่ใช่ไหมโอเคครับวันนี้เด่น เจ็ดรองสองครับเน้นไปที่เจ็ดนะครับ เจาะครับ หนึ่งเจ็ด สามเจ็ด แปดเจ็ด หนึ่งสอง สามสอง เจ็ดสองครับ ร้อย ใส่สองครับ เจ็ด วันนี้แป๊บนึงนะมันโอกาสพูดถึง ถ้าเจ็ดสองมาเจ็ดสองมาคู่กัน จะเรียงไม่เรียงก็เบิ้ลเมื่อเช้าเมื่อ รู้สถิติแป๊บนะครับเจ็ดสอง เจ็ดสอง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  แต่มันเบิ้ลแค่ครั้งเดียวไม่เป็นไรครับ <laughs> ลองดูนะแรกเข้าใจนึกว่าหลังจากเจ็ดสองจะมีเบิ้ลแต่ครั้งที่แล้วหลังจากเจ็ดสองคู่กันบนมันมาเรียงสามห้าสี่สามสาม เนาะถ้าเบิ้ลก็เบิ้ลสองสองเจ็ดเจ็ดอะครับ นะถ้าเบิ้ลก็เบิ้ลเลขเด่น สองสองเจ็ดเจ็ดเนาะ โอเคครับอ้าวเจ็ดหาย <laughs> ลองพิจารณาดูครับสำหรับฮานอยพิเศษครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับอย่ากดข้ามโฆษณานะครับสวัสดีครับ